จากคลิปสั้นของเรา คุณได้เห็นจุดเริ่มต้นของปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ UFO กรกฎาคม 1947 วัตถุปริศนาตกกลางทะเลทราย Roswell นิวเม็กซิโก แถลงการแรกของกองทัพคือ เก็บกู้จานบินได้ แต่เพียง 24 ชั่วโมงต่อมา พวกเขากลับลำและบอกว่ามันเป็นเพียงบัลลูนตรวจอากาศ แต่นั่นคือเรื่องราวที่รัฐบาลอยากให้คุณเชื่อ ในคลิปนี้เราจะเจาะลึกลงไปในแฟ้มลับ เปิดคำให้การของพยานปากสำคัญที่เห็นมากกว่าแค่ซากโลหะ และตรวจสอบเอกสารที่อาจเป็นหลักฐานยืนยันว่า เราไม่ได้อยู่เพียงลำพัง ความจริงที่ซับซ้อนกว่านั้นคือ จุดที่วัตถุตกไม่ได้มีแค่จุดเดียว จุดแรกคือทุ่งเลี้ยงสัตว์ของฟาร์มเมอร์แม็กบราเซล ที่นี่คือจุดที่พบซากชิ้นส่วนกระจัดกระจายเป็นวงกว้าง โลหะประหลาดที่ทั้งเบาและแข็งแกร่ง จนไม่สามารถหักหรืองอได้ พร้อมกับแท่งโลหะที่มีสัญลักษณ์คล้ายอักษรภาพสลักอยู่ นี่คือจุดที่ถูกนำมาสร้างเรื่องราวว่าเป็นบัลลูนตรวจอากาศ แต่แฟ้มลับและคำให้การของพยานหลายคน ชี้ไปยังจุดตกที่สองที่ราบซานออกัสติน ซึ่งอยู่ห่างออกไปกว่า 150 ไมล์ ที่นั่นไม่ได้มีแค่ซากชิ้นส่วน แต่มียานที่ยังมีสภาพเกือบสมบูรณ์ และที่สำคัญกว่านั้น คือมีผู้โดยสารของยานลำนั้นด้วย หลายสิบปีหลังเหตุการณ์ พยานหลายคนที่เคยถูกสั่งให้เงียบ ได้ออกมาเปิดเผยความจริงที่น่าตกใจ พันตรีเจสซี่มาเซล นายทหารฝ่ายหน่วยข่าวกรอง คนแรกที่เข้าตรวจสอบซากที่ฟาร์มของบราเซล เขาคือคนที่ถูกสั่งให้ถ่ายรูปกับซากบัลลูนอากาศ แต่ตลอดชีวิตของเขา เขายืนยันกับครอบครัวและนักข่าวว่า สิ่งที่ผมเห็นวันนั้นไม่ใช่ของที่สร้างขึ้นบนโลกใบนี้อย่างแน่นอน เกลนเดนนิส สัปเหร่อประจำเมือง Roswell ในขณะนั้น เขาให้การว่าได้รับการติดต่อจากฐานทัพอากาศ เพื่อสอบถามเรื่องโลงศพขนาดเล็กที่ปิดผนึกได้ และวิธีการเก็บรักษาร่างกายที่สัมผัสกับสภาพอากาศเป็นเวลานาน วันต่อมาเขาได้พบกับพยาบาลคนหนึ่งที่เล่าให้ฟังด้วยความหวาดกลัวว่า เธอถูกเรียกตัวเข้าไปช่วยชันสูตรร่างของสิ่งมีชีวิตสามร่างที่ไม่ใช่มนุษย์ ตัวเล็ก หัวโต และมี4 นิ้ว ไม่นานหลังจากนั้น พยาบาลคนนั้นก็ถูกย้ายไปประจำการที่อังกฤษอย่างกระทันหัน และหายไปจากชีวิตของเขาตลอดกาล ในปี 1984 เอกสารชุดหนึ่งที่อ้างว่าเป็นความลับสุดยอด ได้ถูกส่งไปยังนักวิจัย UFO โดยไม่ระบุชื่อผู้ส่ง มันคือเอกสาร Majestic 12 หรือ MJ-12 เอกสารนี้อ้างว่า ประธานาธิบดีแฮร์รี่ ทรูแมนได้ลงนามในคำสั่งลับสุดยอด เพื่อจัดตั้งคณะกรรมการ 12 คน ประกอบด้วยนักวิทยาศาสตร์ระดับสูง ผู้นำทางการทหาร และเจ้าหน้าที่ข่าวกรอง เพื่อจัดการกับปัญหาการค้นพบยานอวกาศจากต่างดาวโดยเฉพาะ ภารกิจของเขาคือ สืบสวน ปกปิดความจริงจากสาธารณะ และหาประโยชน์จากเทคโนโลยีที่ยึดมาได้ แม้ FBI จะตราหน้าว่าเอกสารนี้เป็นของปลอม แต่รายละเอียดหลายอย่างในเอกสารกลับตรงกับข้อมูลลับอื่น ๆ ที่รั่วไหลออกมาอย่างน่าประหลาด แล้วซากยานและร่างของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นหายไปไหน ทฤษฎีที่น่าเชื่อถือที่สุด ชี้ไปยังที่ที่เป็นตำนานไม่แพ้กัน Area 51 ฐานทัพลับกลางทะเลเนวาดา เชื่อกันว่าซากยานจาก Roswell ถูกขนย้ายไปที่นั่น เพื่อทำการศึกษาวิศวกรรมย้อนรอย พยายามถอดรหัสและสร้างเทคโนโลยีต่างดาวขึ้นมาใหม่ ซึ่งอาจเป็นคำตอบว่าทำไมเทคโนโลยีของมนุษย์ถึงก้าวกระโดดอย่างรวดเร็วในช่วงสงครามเย็น จากบัลลูนตรวจอากาศ สู่จานบิน สู่ร่างของสิ่งมีชีวิต และการปกปิดครั้งประวัติศาสตร์ Roswell ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันคือจุดเริ่มต้นของทุกคำถามเกี่ยวกับตัวตนของเราในจักรวาลนี้ ถ้าคุณเชื่อว่าความจริงยังคงถูกซ่อนไว้ และอยากร่วมเดินทางค้นหาแฟ้มลับอื่น ๆ ไปกับเรา กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับ คุณคิดว่าเรื่องราวของ Roswell เป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงการสร้างเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ คอมเมนต์ทฤษฎีของคุณมาได้เลยครับ